สวัสดีพี่น้องสุขุมสุขคนครับผมพบกับช่องหมอลำมักจ่ม official ครับพี่น้องมื้อนี้เฮาอยู่ที่บ้านครับพี่น้องโอ้ยพายุเข้าพี่น้องแต่ว่าฝนบ่ทันละมาแต่ว่าลมแรงแรง บ่ยังนะนี่สังกะสีแผ่นนี้นี่มันสิออกแล้วนั่นน่ะ
เออเราก็ต้องตี
บ่ตีไว้เนาะ เมื่อคืนฝนตกบ่ตกแรงมันบ่แต่ว่ามันลม
เออมัน
พายุเข้า บ่นะ
ไม่ได้ว่าเขาคน
อยู่หลังบ้านนี่ยังหกหม้องนั้นหม้องอันนี่ แต่ว่าทางนี้ยังแปลนดีอยู่ มื้อนี้เราอยู่บ้านนะครับพี่น้องโอ้ยพายุเข้า ครับพี่น้องฟ้ากำลังครึ้มฝนครึ้มหยังมา สังกะสีออกแล้วเด้พี่น้องพายุเข้า สังกะสีเรือนเพิงออกแล้ว มันลมแรงคักแม่พี่น้อง โอ้ๆตายๆๆๆ นะพี่น้อง ฟังเบิ่งแต่เสียงโลด ทางพี่ยายเลาเฮ็ดแปลนอยู่ ทันละติดติดังไฟอยู่นี่
มัน
ติ ติดซะบ่ล่ะกับไฟ พู้นน่ะพี่น้องมันลมคักอีหลีเดะ แต่ว่าฟ้าครึ้มมาแล้ว
โอ้ย ต้องรอคนไหน
ผักกันกะเดากำลังออกดอกตัวนี้ มันขมบ่กะเดาต้นนี้
จังแล้วแม่ก็ไปกินกัน
บ่
รู้กินแต่ก็ไม่ใช่จอยไปได้หรอก แม่ก็กินได้เลย
ยางรถนี่คือบ่เอาไปเฮ็ดเป็นหม้องปลูกผักปลูกหญ้า
ไม่ได้บอกหรอก
เพิ่นบ่ใช้แก๊สเด้พี่น้องเพิ่นใช้ถ่านคือเก่าผู้เฒ่า ดังไฟหยังมา ฟันโดนแต่ฟืน
หลังเนาะพอแล้วอ่อยไป
เออนะบอก ถ่านหยังมาแหลกคักแท้
เดี๋ยวนี้
อันนี้เฮ็ดให้ดอก
เราก็ไปได้หรอ
โอ้ยได้แล้วของเขาเองยี่ห้อดี ติดไฟไว้จังนี่ตีแนวออย
ได้เลย
ยางมาจะใส่แล้วนี่
เจ้าไม่ออกมาเมื่อกี้ไม่ได้วิ่งออกมา ลอยไป
มีดยังมาบ่เข้าคักแท้
จับแล้วไปไว้ใส่วงหันนี่
อยู่ไสเอามากันน่ะ มื้อนี้มาอยู่บ้านพี่น้องมาเป็นผู้บ่าวไทบ้าน กดตันแคปหน้าจอไว้นำแหน่ แคปอันภาพมาเฮ็ดเป็นบ่ ห่าวจักบาทเด้ ฝนมันกำลังสิรินพี่น้องมาอยู่บ้านอยู่ซองนะครับ คิดฮอดบ้านบ่ได้มาบ้านโดนไปเป็นเด็กกรุงเทพ หลังจากเดือนมีนาก็สิขึ้นไปกรุงเทพยาวๆพี่น้อง เดือนมีนาบัดนี้ลงมาอีกเทื่อก็10กว่าๆของเดือนเมษา
บ่เฮ็ดจักเที่ยเตาแก๊สเฮ็ดแต่อันเดียว
เตาแก๊สแก๊สยังบ่
เขาออกแล้วเอามันยังเขาสิไปเติม
โอ้ยยายดิ่งเอาออกว่ะ
เออ
เอาออกสิไปเติม
อืม
โอ้ยแม่นมีก็บ่ใช้คือเก่าบ่เห็นใช้จักเที่ย
บ่ เนี่ยบ่ใช่เนาะ
มันบ่ใช้บ่ดีติหรือจั่งใด
เออจะทาน บ่หัวเดียวนะมันบ่หัวเดียวเปิดยากอยู่เปิดบ่เป็น
ใช้บ่ดีติหรือจั่งใด
เรียกบ่ได้เลยนะ
ผู้เฒ่าเปิดแก๊สบ่เป็น ลมมาสั่นโอ้ย บ่ติดให้มันลูบไปต่อกับไฟตีปานนี้
เอาลงต่ำๆแน่ให้ก็ได้
เออกับไฟเขายี่ห้อดีอยู่ กะลาดังไฟเนาะพี่น้องมันสิดังบ่เป็น้
ใบไม้มันเจ้านั่นบ่โอ ยพ่อยมันเป็นปีกมันแดง
ฝนมันแห้งมาติ
บ่แห้งตะลุม
จะลม
อืม
ลมพายุ แต่ว่าเขาว่าวันที่8อันฮอด12นี่พายุสิเข้าแรงเด้ บ้านเฮา นี่ล่ะพี่น้องมาเบิ่งนี่ล่ะการดังไฟนี่ต้องดังจั่งซี้ เอาถ่านใส่ไว้สี่ทิศ บาดเราก็เอาอั่นเจียไฟจูดไฟแล้วก็เอาไม้รองใส่ จั่งเอาถ่านซุมน้อยน้อยใส่ ดังเป็นบ่ตากล้อง ดังเป็นอยู่ติ
ดังเป็นตั้งแต่ ป.2
อู้ มาคุยใส่แท้
ส่ำดังไฟ
กะลาดังไฟ
เขาดังบ่ฮอด10วิก็ติดละ
ดังเป็นแต่สมัยขี่ควายเล่นสาวพู้น เอาแต่ต่อไปซะก่อน นี่พี่น้องการดังไฟคนอีสานเรา พอแต่อั่น เชื้อเพลิงเราติดแล้วเราก็จั่งเอาถ่านใส่ก้อนน้อยน้อยบ่แม่นเอาก้อนใหญ่ใส่เด้อพี่น้อง ก้อนน้อยน้อยใส่ซะก่อนนะครับ บัดนี้ก็สิมานึ่งข้าวพี่น้องข้าวจักสิสุกบ่สุกเพราะฝนมัน ลมมันแรงแต่ว่าไฟนี่เปลี่ยนแล้ว ระดับมือโปรเนาะ นึ่งตั้งแต่ ออกจากท้องแม่มาพุ่น บางคนอาจสิบ่รู้นะครับออกจากท้องแม่มานี่ถือหม้อมาพร้อม ถือหม้อนึ่งข้าวมา ฝนก็รู้จักความตก ตกใส่มื้อเราล้างรถเพราะว่า มื้อไปลำอยู่ปราจีนเราไปบูตมนะครับพี่น้อง นี่แหละเป็นบรรยากาศอยู่บ้านณตอนนี้นะครับพี่น้องเรา ฝนก็แรงลมก็แรงนะครับ พาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศอยู่เรือนนะครับ การเคลื่อนไหวชีวิตของณัฐพลเป็นจั่งใดแต่ละมื้อแต่ละวันมื้อนี้มีโอกาสกลับมาบ้านนะครับจะได้ฝากพี่น้องเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจกดไลค์กดแชร์นำเด้อพี่น้องฝากติดตามคลิปพร้อมนะครับพี่น้อง เอาสำหรับคลิปนี้ฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้แหละครับพ้อกันคลิปหน้าสวัสดีครับ